เอาครับผมเนาะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเอาวันนี้แอดมินเดินทางมา ตามแนวทางได้พี่น้องเด้อ วังนาคาครับผมเนาะ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา เนาะเลข เพิ่น มีให้เห็นพี่น้องเนาะ เอาปู่วังนาคา ช่วงเข้าพรรษานี่พี่น้องถือว่า เขาดูเขาบ่อยอยู่พี่น้องเอามื้อนี้แอดมินเดินทางมากะ มาตาม แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เป็นตัวใดรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ฝัน
แนวทางของปู่อีก อันปู่งวดที่แล้วปู่ฝันอีหยังกับปู่
ฝันว่าเขาเอารถกลับคืนมาให้
โอ้นิมิตฝัน
รถ
ครับ
นิมิตฝัน รถคันเก่า เอากลับคืนมาให้
รถ ครับผม
เลขรถมันเป็น21จ้ะ
อืม
โอ้
มันบ่แม่นมันทุกเทื่อนั่นล่ะแนวไปจังซั่น
ครับอืม
ก็ไม่ลดลง
อืม
ก็บอกว่าเลขรถเลขรถอยู่นั่นล่ะ
เอา <laughs> แต่ว่าทะเบียนรถบัตร21
แม่น
แต่ว่าไม่ลดลงเตี้ยปัว
แม่น แต่ผู้ที่บอกนี่นะบ่ลงไปบ่ลดลงจากแต้มบ่ผู้ก็บ่ว่า
เอ
โอ้ยแล้ว
คันว่ารถก็รถก็สิว่าอยู่เด้
อ
เออก็
ครับผม
เอาซื่อๆเลยแหล้วปู่
เพราะว่า ตรงแล้วมันก็เลยบ่ตรงจักเทื่อ
เออ
ยามใด
อืม
มันตรงได้บางเทื่อ
เออ
ครับผม
บางเทื่อยามใดมันก็ผิดอยู่นี่ละ
ครับ
อืม
บ่ตรงกับ69มาบอกเขาเจ้ามาบอก
อืม
ขอเลขบัญชีแหน่ว่าซั่น
อืม
โอ้
ปู่ขอเลขบัญชีแหน่สิไปเอาเงินเข้าให้ว่าซั่น
อืม
ครับ
เลขบัญชีบอกมาว่าซั่นโอ้ยจำบ่ได้แล้ววะจำได้ตัวลงท้ายมัน052ว่ะ
อืม
052อิหยังบ่เนี่ย
อืม
เต็มๆมันสิเป็น 67986280522สินะ
อืม ครับผม
จำบ่ได้ดอกจำได้แต่โอ้ยเลขนั่นตั้งท่าอยู่น่ะสิเอามาให้ว่าซั่น
อืม
เลขยังได้เขียนใส่กระดาษมาให้เบิ่ง
อืม
เบิ่ง6นี่ชัดเป็นหยังแต่ตัวหนึงน่ะเป็นแลบคือยังเก่าคือยัง6คือยัง6คือยังเก่านี่
อืม อืม
ก็เลยว่า6 9ว่าวะ
อืม
ผู้ไปซื้อก็บ่เอานำเด้6699เนาะ
โอ
<laughs> บ่ถึง้ บอกหลายอยู่เด้
<laughs> มันเป็นเลขคนบ่มักเนาะ
แม่น
<laughs> เขาตามจนนั้นพอแห้งแล้วอืม
แม่น
อื
<coughs> สุดท้าย
ม
ตามหลายๆก็จนเขาขี้คร้านตาม
เทื่อซ้ำนั่นก็มีแต่ฟัง
ครับผม
เออ
กันล่ะ
งวดสิออกเขาเลยบ่ตามซ้ำ
สลับกัน
<laughs> แต่ว่าเสียดายแต่เลขกันรถนี่นะเนาะปูเนาะ
อื
แม่น
ม
เลขรถเด้อก็ยังบอกอยู่ดิ
เลขรถเตี้ย
รถจังได๋เลขรถมันบ่อยู่เหลือแต่เลขรถบ่อยู่
<laughs>
บ่ได้คิดหลายไปนั่นเนาะเป็นจัง
ครับผม
อืม
ไดก็ได้ มันเป็นจังไดล่ะ เที่ยวนี้ก็จมเด้
ครับ
ครับ
จมปากจมคำ อยากเฮ็ดกุฏิให้มันแล้วอยากฉาบปูนแหน่อยากให้มีเงินมาซื้อยารักษาพระที่เราเป็นโรคเบาหวานได้ตัดนิ้ว
ครับ
ขวดละ
อ๋
โอ
30,000ยาน่ะจากเยอรมัน
้
<coughs> หมอนี่ล่ะเพิ่นสิจัดการแต่กันไปซื้อโรงพยาบาลกรุงเทพอยู่บ้านเฮานี่50,000ขวด
ปาด
ขวดหนึ่ง มากินมาเนี่ย
ครับ
มันสกัดจากกัญชา
ครับผม
ว่าห่วยเฮ็ดจังได๋สิมีเงินเนาะบาดนี้ว่า
เออ
หมอก็สั่งให้แล้วยา
ครับ
สั่งเยอรมันพุ่นน่ะ
โอ้โต
เมื่อคืนลงมาเมื่อคืนเลยมานั่งอยู่น่ะเนาะมานั่งไปนั่งมา
ครับ
ก็เลยเข้าไปนอนดึกๆมันตี2กว่าก็เลยว่าอยากได้กระเปียวทำแม่ว่าอยู่เทิงลุ่มพุ่นน่ะว่าซั่น
อืม
อืม
ลงมาเอาทำแม่ว่าซั่นเห็นบ่อนเธอเลยอยู่นั่น โอ้ย แม่นหยังล่ะเธอเลยอยู่ลุ่มโอ้ย62อะเด้ว่าซั่น
โอ
อืม้
ว่าวางสิ
อืม
ไปเอารถอันอยากได้ว่าซั่น
อืม
ก็เสดิร์ดกันเลยบาดนี้ หมาก็เห่าหยังก็ตี4 ก็เลยว่านี่รุ่นนะฝันซ้ำนั่นล่ะเที่ยวนี้
ครับ
ฝันเป็นน้ำเป็นตอน
โอ้ฝันแล้วบ่ปู่นี่
ฝันตัว
เอาเรา
<laughs> ว่ามันลูกปู่บ่เราอันนั้นว่าแม่
อันใหม่นี่แหละนี่ก็ยังว่าอันใหม่นี่
นี่
อ
เมื่อคืนนี่ยังว่า
ื ม มื้อคืนเลย
เมื่อคืนนี่ ยังว่าฝันลงมามาทำไมอยู่เทิงลุ่มมันนะซั่น
แปลอยู่ห้องลุม
อืม
มาอยู่เทิงลุ่มมันนะว่าซั่น เดี๋ยวอยากได้เงินน่ะนะจมว่าบ่มีเงินไป
ครับ
ครับ
ซื้อยาไปซื้อหยังหลายอย่างสิใช้เงิน
อืม
อ่า
พูดน่ะไปเอาอยู่แม่เทิงลุ่มบ่น่ะ62เด้อเลยอยู่บ่เห็นบ่ซั่นว่า
โอ
โอ้้
<laughs> ว่าซะเป็นเจ้าของก็เลยเสด็จกันเอ้า
ครับ
ฝันบ่นี่วะโอ้ย
อืม
ว่าสิลงมาเบิ่งอยู่ก็จักสิลงมาเบิ่งไสเที่ยวนี่
จักอยู่ลุมใส่ที่ปู
อยู่ลุ่มกันเหลียวเห็นอยู่มานี่ละ
เต้ โอ
ลงมานี่ละเหลียวเห็นอยู่
้
โอ้ลงมาอัน
ลงมาตะลุ่มเนี่ยลงมากลางน้ำลงมาวังนี่ล่ะ
โอ้ลงมาว่างเนี่ย
ครับผมครับผม
แต่ว่าทั้งลุ่มทั้งลุ่มเพราะว่าก็นอนอยู่เทิงๆพุ่นเนาะนอนอยู่เทิงๆ
อืม
ว่าลงมาทั้งลุ่มนี่
อยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
ไปเบิ่งทะเบียนว่าซั่นเธอเลยอยู่เทิง
เลขอยู่ไสล่ะปู่
โอ้อยากได้ลงมาเอาเตอยู่ข้างลุมผิดเต
เห็นบ่หั่นเลขบ่ว่าคนก็บ่ได้ว่าเลขดอก
อืม
เห็นบ่นั่นน่ะตั้งอยู่หั่นเธอเลย62ว่าซั่นอยู่ตะลุ่มว่าซั่น
โอ้ตั้งเธอเลยเลย
หาพยายามหาอยู่เนี่ยเนาะบ่เห็นเนาะ
โอ
แต่ว่าปู่เห็นคักกันบ่ปู่
้
โอ้ยก็เห็นคักแล้วเนาะ <coughs> ความ
แดงครึ่งๆเลยบ่ปู่
ลงมา แดงเก่งเกิงเลยเหลียวลงมาเจ้าของเลยเหลียวลงมาตามมันว่าอยู่
อ่า
อืม
ลงมาลงมานี่แหละอันเหลียวลงมานี่แหละ
โอ้เพิ่นชี้ให้เบิ่ง
อ่า
เห็นเป็นเทเลอร์รถ
อืม ครับ
พาตัว
ตัว เหลียวลงมานั่น เลข2นี่สิใหญ่คัก
อ่า
อืม
อยู่เทิงเหลียวลงมาเลข 2สิเป็นแต่ว่า6นี่สิก้อมลงมาทางหน้า
ครับ
สิก้อมลงมาแต่ก็เหลียวเห็นเป็นตัวนั้นละ
อืมเราเห็นสองตัวเท่านั้น
โอ้ก็คือ
แม่นเห็น2ตัวซ้ำ
อ
โอ้ยื
ม
เห็น2ตัวซ้ำนั่นน่ะก็ซ้ำนั่นตัวเนาะ
อืมเอาแข็งๆเลยล่ะปู่เนาะ
แม่น เอาแขนรถ
เพิ่นก็บอกคักปานนั้นน่ะเนาะ
แม่น
อ่า
มันก็บอก
ให้ลงมาเอาอยู่ข้างลุ่มเลยเนาะ
มันเป็นคือจังเพิ่นบอกขึ้นไปเอาอยู่พุ่น
ครับ
ขึ้นไปเอาอยู่อ่างพุ่นเด้
ครับ
<coughs> บอกขึ้นไปเบิ่งแม่นั่นมีอ่างเนาะแล้วย่างขึ้นไป
ครับ
เห็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลข72 เนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้โอ้เออแม่นแม่นแม่นครับผมก็ไปเห็นเป็นตัวใดบูมตัวนั้นก็ได้เนาะเห็นว่าเห็นซ้ำคือกันเบิดนะ
แม่น เขียนตามเลย เจ้าเห็นนั่นว่าเห็นอีหยัง
ผม
เห็นเป็นบ่อศูนย์
เออ
เป็นบ่อศูนย์แล้วก็อีหยังนี่ล่ะ
พญานาคเจ็ด
อ่า
<laughs> 70
<laughs>
<laughs> มันอยู่ในหันบ่มีหยังแล้วว่าซั่นว่าบ่กลมๆกระสุนตัวเนาะ
แม่น
เออ
พญานาคก็เจ็ดเซนแล้วเนาะ
แต่ไปเห็น
เข้า
เออ
นั่นล่ะ
เต็มๆเลยแหม
เต้
ได้เห็นในนิมิตก็เห็นเป็นเขียน
เออ อืม อืม
ครับ
อันนี้บ่เป็นจุดจังซั่นได้เธอเลย
โอ้โตมาเกิงเลย
เห็นมันเกิ่งเลย ตอนนั้นสิเอากระดาษมาเขียนเดี๋ยวมันเป็นจุดๆๆๆไปนั่นนะ
เออ
ครับ
แต่มันก็ชัดเด้เนาะ
ครับผม
<coughs> เขียนขึ้นมาชัดอยู่ <coughs> นี่ก็เขียนเห็น
เห็นว่าแต่เฮ็ดบ่มานี่เห็นว่าโชคเข้ามาประจำบ่ปู่
แม่น
ปู่คือบ่สังกะสีคือบ่แล้วปู่อยู่เทิงๆโอ้
มันบ่ทันมีสร้างไว้มุงให้ สร้างมาจั่งใดฝนก็ตก
อัน โอ้มีงบแล้วบ่
มีแล้ว
โอ้งบเพิ่นเอามาให้เรียบร้อยแล้ว
สังกะสีมีแล้วขาดแต่ค่าสร้างอะนะ
โอ้ขาดแต่ค่าสร้าง
แม่นขาดค่าสร้าง
ครับ
มาให้ค่าสร้างจ้างเขาเจ้ามุง
ครับอืม
อันนี้ค่าแผ่นสังกะสีมีแล้วน็อตมีแล้ว
ครับ
มีแต่เอาสร้างมามุงซื่อๆ
ครับผม
อันนี้เขาเจ้าก็เลยบอกว่า สร้างก็เลยบอกว่าให้ฝนเซาตกกันเด้อว่าซั่นเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ดอกว่าซั่น
อื
โอ้ย
ม
บ่ทันมีเงินอย่าฟ้าวมา <laughs> ให้มีเงินก่อนน่ะอย่างกี่ไรก็ต้องเสียค่าน้ำมันรถให้เจ้าตัวได้ว่าจังซี่
<laughs> โอ้ครับผมโอ้ยเอา
อืม
มาเฮ็ด 2-3คนเนาะ
งวดนี้แล้วปู่แข็งๆแล้วนี่เพิ่นบอกให้ลงมาเอาแล้วเด้
เนาะ
อ่า
เปิดให้ได้เฮ็ดปู่ย่ามันแล้วซะ
ครับ
ให้ญาติโยมได้ซอยได้เหลือกันสู่ผู้สู่คนเนาะ ได้มาสร้างให้เพิ่นมันแล้วซะ
ครับโอ้ยเห็น
เฮ็ดมาเฮ็ดมาสร้างให้เพิ่น
โอ้บอกคักบอกแน่ปานนี้เนาะ บ่ต้องไปขึ้นเอาเทิงๆดอกเอาอยู่ข้างล่างแล้ว
แม่น
โอ
เนาะปู่
้
พ่นลงไปเอาอยู่เทิงลุ่มเหมือนมันยังว่าอยู่ โอ้ย
โอ้ถือว่า
มึงนั่นแหล้วเนาะมัน เทิงผู้ป่วยก็ว่าป่วยอยู่นำอยากรักษาเรา
เออ
แต่ว่าหมอเพิ่นก็สั่งยาให้แล้วล่ะแต่ยังสิบ่มีเงินจ่ายก็เลยว่าหมอ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะอาจารย์สิมีเงินจ่ายบ่ต้องทันเว้าถึงดอกเรื่องเงิน
ครับ
อาจารย์ว่าซั่น
เพิ่นรักษาฟรีบ่แม่นบ่ปู่
ก็พูดถึงว่าค่ายาเราต้องจ่าย
โอ
อืมจะจ่ายค่ายา
้
ค่าฝังเข็มฝังนั่นฝังนี่เรารักษาฟรีให้
ครับผมเพิ่
ครับ
แต่ว่าค่ายาเราก็ต้องเอาทุนเรานั่นล่ะ
นออก
อืมครับ
นอกจากมันบ่มีก็ต้องไปหาตัวว่า เฮาก็สิไปหาจั่งใดก็ขอนำ ปู่นำย่านำเทพเทวาอยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ
ครับผม
เปิดให้
ครับผม
เนาะขอ โศกขอหยังมานำสิแล้วจะหามาใส่ละปู
แม่น เฮาบ่ได้ไปหาแพไปหาเรี่ยไรผู้ใดเด้
ครับ
อยู่นี่ ทุกอย่างมาเฮ็ดมาทำ อยู่นี่ก็มีแต่เพิ่นน่ะให้
ครับผม
ครับ
เพิ่นให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ
อาศัยปู่ภูมินี่แหล้วเนาะปู่ปู่พญานาคเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดต่อกุฏิต่อ แม่น <coughs> แม่น <coughs> ปู่ย่าเพิ่นให้ เรียกทรัพย์เปิดทรัพย์มาอะไรมา
ครับ
เพิ่นก็สิเหลือตนสงสารที่มันบ่มีมัน ขาดมันเขิน มีแต่แนวอยากเฮ็ด <laughs> บ่มีเงินเพิ่นว่าหัวขวนอยู่มื้อหนึ่ง
อืม
โอ้ยมื้อ มาวาดคะเนเบิ่งโอ้ แล้งมานี่ก็ได้โซลาร์เซลล์มาสูบน้ำลงนี่แต่งคู่สาแล้วปู่
อืมครับ
พญานาคปู่ย่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอ้อมไปนี่
อื
ใส่โซลาร์เซลล์พ่นน้ำจวกจวกจวกลงมาในสาคือสิคักเนาะ
ม
ครับอืม
อืม
หัวขวนน่ะโอ้ย บ่เซาเฮ็ดดอกว่า
ครับ
มีเงินมีทองมามีมาก็สิเฮ็ดบ่ได้ว่าสิเซาสร้าง
อ๋อ
ครับ
สร้าง
เฮ็ดไปเรื่อยบ่ปู่
แม่นเฮ็ดเรื่อยๆสร้าง
อืม
วัดสร้างวานี่สร้างไป
ครับ
ให้มันเจริญตัว สมเพิ่นมักนั่นล่ะ
อืม
สมปู่พญานาคเพิ่นมักนั่นล่ะ
ครับผม
สร้างวัดบำรุงศาสนา สวดมนต์ไหว้พระสมาธิเพิ่นมักโลด
อืม
อืม
เฮ็ดให้
โอ้ทีเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าให้ลงมาเอาอยู่ทางลุม
แม่น
โอ้
อืม ให้ลงมาอยู่ทั้งลุมเห็นแล้วว่าซั่นว่า
ก็อย่าลืม
อืม
กลับพร้อมเนาะ
ครับผมเอาหัวขึ้นหัวลงเอาเนาะครับเนาะ
อืม อืม
อืม
มันก็สิ่งที่แน่นอนมันอาจสิบ่แน่นอนคือว่านะ
อ่าอืม
ครับอืม
คันว่าแต่เพิ่นอยู่ลุ่มบอกไว้แต่อยู่ลุ่มมันขึ้นบนก็ได้เด้
แม่นครับผม
มันก็บ่แน่นอนเนาะครับ
<laughs> แนว แม่นแนวสิมันบ่คือจัง ทุกอย่างแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยตั๋วดอก
อืม
<laughs> เพิ่นว่าอยู่ลุ่มมันก็คืออยู่ลุ่มอยู่บนก็คืออยู่บน
ครับผม
ครับผม
เออ เพิ่นได้บอกคัก
โอ้ยเพิ่นก็บอกคักอยู่เนาะ
อืม
ลงไปเอาอยู่ข้างลุ่มพุ่นว่าซั่นว่า
อืม
อืม
อืม เม็ดเดียวจริงๆ
อืม
โอ
เม็ด้ เม็ดเดียวแข็งๆ
ปูแนบลงมาก็เห็นตัวเมืองเกิ้งคือกันเลย
บ่เห็น
ป๊าดพี่น้อง
ได้เงินเรื่องเสียงบอกได้เงินเรื่องเขียนเบิ่ง
อืม
เออ เอากลับหัวให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวที่ปูเห็นชัดๆก็คือตัวนี้แหละตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ อืม
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเอา
ครับผม
เนาะ
เอ้า
อืม ล่มดีเนาะ
อืม แต่ตัวแข็งๆก็คือ
อ่า
อืมวงกลมไว้เนาะ อืม
<laughs>
นี่ล่ะ
ตัวใหญ่ๆแหละครับผมเนาะ
อืม อืมตัวนี้คือเพิ่น
อ่า
ปูเพิ่นว่าให้ลงมาเอาอยู่ข้างล่างครับอยู่ซี่ครับ
ครับผม อืม
บ่หลาย แข็งๆลวดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
อืม
บ่มีอีกเลยนะมันบ่ปู
บ่มีอีกละ
โอ้เทื่อเดียวคือจบเลย
ครับ
อืม
คือแล้วแล้วเลย
อืมคือแล้วเลย
ครับ
พิจารณาเบิ่งพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะเพื่อมีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังซั่นล่ะครับผมเนาะ
อืม
สำหรับแนวทางปู่วังนาคาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ